สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Arunothai Inthisang จะมาสรุปการเข้าฟังการนำเสนอวิจัยของเพื่อนๆแต่ละกลุ่มค่ะ เรื่องที่ 1 การวิเคราะห์ลักษณะการสั่นสะเทือนแนวนอนของอาคารคู่ที่มีความสูงไม่เท่ากัน ของโครงสร้างที่เชื่อมต่อแบบแข็ง ที่มาและความสำคัญ อาคารที่ต่อกันมีความสูงไม่เท่ากัน เป็นที่ชื่นชอบของสถาปนิก เนื่องจากรูปลักษณ์ที่โดดเด่น และฟังก์ชันอาคารที่เฉพาะเจาะจง เมื่อเร็วๆนี้ลักษณะแบบไดนามิกและแผ่นดินไหวของอาคาร ความสูงไม่เท่ากันที่มีโครงสร้างเชื่อมต่อแบบแข็ง ได้รับการประเมินโดยประสบการณ์ทางวิศวกรรม และการวิเคราะห์องค์ประกอบที่จำกัด การเปลี่ยนแปลงของระยะเวลาการสั่นสะเทือนตามธรรมชาติ ลำดับแรกในทิศทางที่เชื่อมต่อขนานกันแล้ว ได้รับการวิเคราะห์โดยใช้วิธีการพลวัตโครงสร้างที่เรียบง่าย เพื่อตรวจสอบการมีความสัมพันธ์ของความถี่และการเปลี่ยนแปลงของรูปร่าง โครงสร้างถูกเปรียบเทียบกับการจำลององค์ประกอบที่จำกัด และตรวจสอบเพิ่มเติมโดยการปฏิบัติทางวิศวกรรม ผลที่ได้ระบุว่ามีความสัมพันธ์แบบระนาบและแรงบิดจำนวนมากในทิศทางการเชื่อมต่อแบบแข็งแนวตั้ง ควรตั้งค่าอุปกรณ์และพื้นที่ฟังก์ชันที่มีน้ำหนักมากในพื้นที่ S1 เมื่อความแข็งทั้งหมดเป็นไปตามข้อกำหนดในทิศทางที่เชื่อมต่อแนวตั้ง ในขณะที่ความแข็งของ S2 ควรควบคุมในระดับต่ำสุด โดยการวิเคราะห์ตัวอย่างทางวิศวกรรมและเปรียบเทียบกับการจำลองเชิงตัวเลข โครงสร้างสามารถใช้ในการควบคุมเพิ่มประสิทธิภาพรูปแบบการออกแบบ เพื่อกำหนดตำแหน่งที่เหมาะสมสำหรับตัวเชื่อมต่อภายในความสูงของหอคอย วัตถุประสงค์ 1. เผยลักษณะแบบไดนามิกของอาคารแฝดความสูงไม่เท่ากัน ด้วยโครงสร้างที่เชื่อมต่อกันอย่างแข็ง วิธีการออกแบบที่เท่าเทียมกันสำหรับโครงสร้างที่แยกได้ถูกนำมาใช้ 2. เพื่อตรวจสอบการมีความสัมพันธ์ของความถี่ และการเปลี่ยนแปลงกฎของรูปร่าง 3. เพื่อตรวจสอบอาคารสูงที่มีเสาสูงไม่เท่ากัน สองเสาเชื่อมต่อกันด้วยโครงถัก 4. เพื่อการกำหนดค่าตัวเลขที่เหมาะสม โดยการเปรียบเทียบประสิทธิภาพเชิงกลของอาคารคู่และอาคารที่ไม่ได้ค้ำยันเป็นตัวเลข ขอบเขตทางการวิจัย 1. อาคารไคซวนเหมิง สูง 30 ชั้น 2. การวิเคราะห์ลักษณะการสั่นสะเทือนในแนวนอนของโครงสร้าง ผลวิจัยและสรุปผล วิเคราะห์การทำงานร่วมกันระหว่างโครงสร้างย่อยทั้งสอง ซึ่งสามารถใช้เพื่อควบคุมลักษณะอักขระแบบไดนามิกของโครงสร้างย่อยทั้งสองตามทิศทางของการต่อกันในขั้นตอนโครงร่าง ศึกษาผลกระทบของการแปรและการบิดเบี้ยวพร้อมกับทิศทางเชื่อมต่อแนวตั้งในระบบ วิเคราะห์ผลกระทบต่อปรากฏการณ์คัปปลิงแบบบิด นอกจากนี้การเสียรูปที่มีนัยสำคัญในทิศทางที่เชื่อมต่อกันในแนวตั้งอาจเกิดขึ้นภายใต้แผ่นดินไหว เมื่อความแตกต่างของความสูงระหว่างตึกแฝดมีนัยสำคัญ ผลกระทบนี้ควรระมัดระวังพิจารณาในระหว่างการออกแบบโครงสร้าง โดยสรุปวิธีการวิเคราะห์เชิงปฏิบัติ และแบบง่ายที่เสนอข้างต้น สามารถใช้เพื่อควบคุมและปรับปรุงรูปแบบการออกแบบให้เหมาะสม เพื่อกำหนดตำแหน่งที่เหมาะสมสำหรับตึกที่เชื่อมต่อภายในความสูงค่ะ เรื่องที่ 2 การเสื่อมสภาพของโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กที่สัมผัสกับอุณหภูมิสูงและความชื้นแห้ง ที่มาและความสำคัญ โครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กมีการใช้กันอย่างแพร่หลายในโครงสร้างอุตสาหกรรมและงานโยธา เนื่องจากมีประสิทธิภาพที่ดีเยี่ยม อาคารอุตสาหกรรมมักจะต้องเผชิญกับการดำเนินการด้านสิ่งแวดล้อมที่รุนแรง ส่งผลให้เกิดกลไกความเสียหายที่ซับซ้อนมากขึ้นของคอนกรีต ความเสื่อมโทรมของพฤติกรรมเชิงโครงสร้าง เพิ่มโอกาสในการเกิดอุบัติเหตุ และอาจนำไปสู่การพังทลาย ซึ่งทำให้ความปลอดภัยของอาคารอุตสาหกรรมเป็นเรื่องเร่งด่วน อุณหภูมิมีผลชัดเจนต่อการเสื่อมสภาพของคอนกรีต มีความสัมพันธ์เชิงเส้นตรงระหว่างอุณหภูมิและความลึกของคาร์บอนไดออกไซด์ ตลอดจนทำกำลังรับแรงอัดของคอนกรีต กำลังตกค้างของคอนกรีตลดลงตามการเพิ่มขึ้นของอัตราส่วนน้ำต่อซีเมนต์ที่อุณหภูมิสูง พบว่า 60 องศาเซลเซียสทำให้เกิดการแพร่กระจาย ความชื้นสัมผัสของสภาพแวดล้อมภายนอก มีผลต่อความอิ่มตัวของคอนกรีต อัตราการแพร่กระจายของ CO2 ในคอนกรีตจะเร็วขึ้นในสภาพที่ค่อนข้างแห้ง อัตราเกิดปฏิกิริยาและการแปลงของแคลเซียมไฮดรอกไซด์เพิ่มขึ้น เนื่องจากความชื้นสัมผัสสูงขึ้น ความลึกของคาร์บอนไดออกไซด์ค่อยๆเพิ่มขึ้นตามความชื้นที่เพิ่มขึ้น มีการทำงานเชิงทฤษฎีจำนวนมาก เพื่อทำนายความลึกของคาร์บอเนตที่เป็นรูปธรรม เช่น การจำลองการอัดแรงเชิงทฤษฎีถูกเสนอโดยอาศัยกระบวนการทางเคมีกายภาพของการอัดแรงที่เป็นรูปธรรม แบบจำลองคาร์บอเนตหลายแบบที่พิจารณาจากอุณหภูมิ ความชื้น และ CO2 เป็นต้น ความเข้มข้นถูกกำหนดขึ้นตามผลการทดลองของแบบจำลองคาร์บอนไดออกไซด์ที่พิจารณาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและการเกิดคาร์บอนไดออกไซด์ตามธรรมชาติ 2 วัตถุประสงค์ เพื่อศึกษาการแปรผันของอุณหภูมิพื้นผิวคอนกรีตและในระหว่างกระบวนการชุบแข็งแบบเปียก เพื่อศึกษาการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิและความลึกของคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยความสูง เพื่อศึกษาค่าความเป็นกรดด่างของคอนกรีตที่ระดับความลึกต่างกันในเขตที่เปียกแห้ง 3. ขอบเขตการศึกษา โครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กที่สัมผัสกับอุณหภูมิสูงและความชื้นแห้งของช่วงที่เปียกในโรงถลุงเหล็กฝูเจี้ยน สภาพแวดล้อมที่ตั้งของตึกที่เปียกในโรงถลุงเหล็กฝูเจี้ยน การทำงานของตึกที่เปียกในโรงถลุงเหล็กของฝูเจี้ยน 4. สรุป วิเคราะห์พฤติกรรมการเสื่อมสภาพของโครงสร้างคอนกรีตที่โรงถลุงเหล็กฝูเจี้ยนได้รับผลกระทบของวงจรแบบแห้งและเปียกที่ด้านบน ดังนั้นพื้นที่ด้านบนจึงถือเป็นโซนที่รุนแรง เนื่องจากมีวงจรเปียกและแห้งที่รุนแรง การทดสอบในแหล่งกำเนิดพบปัญหาความเสียหายด้านความอดทนอย่างรุนแรง มีการแตกร้าวขนาดใหญ่ของคอนกรีต และการแตกหักของเหล็กเส้น ความแปรผันของอุณหภูมิพื้นผิวคอนกรีตพบว่าอุณหภูมิมากกว่าปกติปรากฏขึ้นในบริเวณที่ส่วนตัดขวางค่อยๆลดลง ความยาวเกี่ยวข้องกับการแผ่รังสีความร้อน ซึ่งทำให้อุณหภูมิของโครงสร้างด้านล่างเพิ่มขึ้นอย่างมาก ซึ่งเร่งความเร็วของการไหลของไอน้ำ ทำให้อุณหภูมิพื้นผิวภายนอกสูงอย่างรวดเร็ว และมีการถ่ายเทความร้อนอย่างรุนแรงระหว่างไอน้ำกับอากาศเย็น ความแปรผันของอุณหภูมิพื้นผิวและกำลังรับแรงอัดตามความสูง จะเห็นได้ว่ากำลังอัดของคอนกรีตลดลงตามความสูงที่เพิ่มขึ้น สำหรับกำลังแรงอัดของคอนกรีตลดลงเมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว รอบการแห้งและเปียกจะรุนแรงขึ้น อุณหภูมิจึงลดลง การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิความลึกของคาร์บอนไดออกไซด์ในสภาพแวดล้อมภายนอกอาคาร เห็นได้ว่าความลึกของคาร์บอนไดออกไซด์ค่อยๆเพิ่มขึ้นตามความสูงในขณะเดียวกันอุณหภูมิก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ความผันแปรของ pH ของสารละลายรูพรุนที่ระดับความลึกต่างกัน ค่า pH ค่อยๆลด เนื่องจากระยะห่างจากพื้นผิวของคอนกรีตเพิ่มขึ้น ในเขตที่เปียกและแห้งปานกลาง เมื่อคอนกรีตในโซนนี้ถูกอัดลมเต็มที่แล้ว pH เริ่มเพิ่มขึ้น ค่าความเป็นกรดด่างของคอนกรีตในระดับความลึกต่างกัน บ่งชี้ว่าช่วงแห้งเปียกสามารถเร่งกระบวนการอัดลมของคอนกรีต ในการทดสอบ TGA และ DSC ของคอนกรีต การลดน้ำหนักครั้งแรกเกิดขึ้นในช่วงอุณหภูมิที่ 110-170 องศาเซลเซียส ดีไฮดรอกซิเลชันของ CHS และยิปซัมเกิดขึ้นในช่วงอุณหภูมินี้ ไม่พบการลดน้ำหนักเกี่ยวกับเฟสที่มีอะลูมิเนต การลดน้ำหนักครั้งที่ 2 เกิดขึ้นในช่วงอุณหภูมิที่ 480-550 องศาเซลเซียส การสลายตัวของแคลเซียมไฮดรอกไซด์เกิดขึ้นในช่วงอุณหภูมินี้ การสลายตัวของ CaCO3 เกิดขึ้นในช่วงอุณหภูมิที่ 550-850 องศาเซลเซียส การลดน้ำหนักครั้งที่ 3 เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่การสูญเสียน้ำหนักของคอนกรีตในเขตภายในนั้นเล็กกว่าโซนภายนอก เขตเปียกและเขตแห้งปานกลางพบว่าน้ำหนักลดลงอย่างมากในระดับความลึกที่ 0-10 มิลลิเมตร การสูญเสียน้ำหนักดังกล่าวบ่งบอกถึงระดับการเกิดคาร์บอนไดออกไซด์ที่แตกต่างกัน อันเป็นผลมาจากวงจรเปียกและแห้ง เรื่องที่ 3 ความต้านทานการแห้งของอิฐปูนและคอนกรีต Drying Resistance of Brick Mortar and Concrete ที่มาและความสำคัญ สถานะของการกระจายความชื้นภายในเมทริกซ์ที่มีรูพรุนของวัสดุก่อสร้างที่ใช้กันทั่วไป เช่น อิฐปูนคอนกรีต มีบทบาทสำคัญในการควบคุมการเสื่อมสภาพของโครงสร้างและองค์ประกอบที่ไม่ใช่โครงสร้าง ความคงอยู่ของความชื้นทำให้เกิดการกัดกร่อนของเหล็กที่ฝังตัวในคอนกรีตเสริมเหล็ก ส่งผลให้มีการหลุดลอกของชั้นผิว เกิดการสูญเสียความแข็งแรงและฉนวนกันความร้อนในอิฐ และในการก่อตัวของพื้นผิว มาตราส่วนและรอยแตกภายในองค์ประกอบที่สัมผัสกับวงจรการแช่แข็งการละลาย ในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมามีงานวิจัยจำนวนมากที่ทำการศึกษาลักษณะการอบแห้งรูพรุนของวัสดุ การวิจัยการพัฒนาเทคนิคที่มีประสิทธิภาพสำหรับการวัดและสร้างแบบจำลองการกระจายความชื้น และผลกระทบของสภาวะการอบแห้ง และชนิดของวัสดุต่อความชื้น คุณสมบัติของการขนส่งของวัสดุก่อสร้างที่มีรูพรุนได้รับการบันทึกไว้เป็นอย่างดี วัตถุประสงค์ เพื่อประเมินการพึ่งพาความต้านทานการอบแห้งภายในและภายนอก รูปทรงของชิ้นงานการทดสอบ เพื่อตรวจสอบผลกระทบของความยาวเฉพาะประเภทของวัสดุและสภาวะการอบแห้งต่อความต้านทานการอบแห้ง ขอบเขตการวิจัย ใช้แบบจำลองการถ่ายเทความร้อนและกลไกการถ่ายเทมวลที่ดี โดยการนำข้อมูลการกระจายความชื้นที่ได้จากเอกสารที่มี เกี่ยวกับการทำให้แห้งในสภาวะที่คงที่ของอิฐดินเผา FCB ซีเมนต์ตัวอย่างปูน CM และตัวอย่างคอนกรีตเซลลูลาร์แบบนึ่งฆ่าเชื้อ ACC และ II ในการดำเนินการสืบสวนทดสอบกราวิเมตริก เพื่อตรวจสอบผลกระทบของความยาวเฉพาะ ประเภทของวัสดุและสภาวะการอบแห้งต่อความต้านทานการอบ ผลวิจัยและสรุปผล สรุปผลการวิจัย ระยะเวลาการอบแห้งอัตราคงที่ที่แตกต่างกันถูกสังเกตใน FCB ที่ไม่ปรากฏใน CM หรือ CC ภายใต้เงื่อนไขการทดสอบเดียวกัน ฟลักซ์การอบแห้งอัตราคงที่สำหรับ FCB นั้นถือว่าสูงกว่า CM และ CC อย่างมีนัยสำคัญ การอบแห้งแบบอัตราคงที่ของ FCB นั้นพบว่ามีความไวต่อการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิมากขึ้นสำหรับ CM และ CC อุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นจาก 20 องศาถึง 30 องศา ไม่ได้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญ ผลที่ได้กลายเป็นสิ่งสำคัญเฉพาะเมื่อมันเพิ่มขึ้นเป็น 40 องศาเซลเซียส อัตราการลดลงของอัตราการอบแห้งในช่วงที่ 3 ของการอบแห้งนั้น เป็นอย่างที่เห็นชัดสำหรับ FCB มากกว่า CM หรือ CC มวลภายนอกและความต้านทานการถ่ายเทความร้อนถูกพบว่าสูงที่สุดสำหรับ CC ตามด้วยสำหรับ CM และ FCB ความแตกต่างนี้ถูกตั้งข้อสังเกตว่าเป็นเฟสซิ่งออกที่อุณหภูมิสูงขึ้น เนื่องจากการมีส่วนร่วมที่เพิ่มขึ้นของการไล่ระดับความดันไอบางส่วน เมื่อเทียบกับความขรุขระของพื้นผิว นอกจากนี้ยังพบหลักฐานการทดลองที่เกี่ยวกับฟลักซ์การอบแห้ง อัตราคงที่ความต้านทานการถ่ายโอนมวลภายนอก การลดลงของความต้านทานถ่ายเทมวลความร้อนภายนอกที่มีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเห็นได้ชัดเจนที่สุดในวัสดุที่หนาแน่นขึ้น โดยค่อยๆ ลดลงเมื่อความพรุนเพิ่มขึ้น ความต้านทานการถ่ายเทความร้อนภายนอกสำหรับคอนกรีต โดยเฉพาะอย่างยิ่งพบว่าลดลงอย่างมีนัยสำคัญที่ 40 องศา ในขณะที่การเปลี่ยนแปลงสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลง 20 องศา เป็น 30 องศาไม่มีนัยสำคัญ ความยาวลักษณะขั้นต่ำ 30 มิลลิเมตรพบว่าจำเป็นเพื่อให้สามารถประมาณการที่เชื่อถือได้ของมวลภายใน และลักษณะการขนส่งความร้อน ความต้านทานการถ่ายโอนมวลภายในสำหรับ FCB และ CM และ CC พบว่ามีมากขึ้นตามคำสั่งของขนาด 5 ถึง 7 มากกว่าคู่ภายนอกของพวกเขา ความต้านทานการถ่ายเทความร้อนภายในสำหรับ FCB และ CM และ CC พบว่ามีขนาดเล็กลงตามคำสั่งของขนาด 1 ถึง 2 มากกว่าคู่ภายนอกของพวกเขา การมีความต้านทานการถ่ายเทความร้อนภายในอย่างมีนัยสำคัญ ในวัสดุก่อสร้างที่มีความพรุนค่อนข้างสูง อาจนำไปสู่สถานะของอุณหภูมิสม่ำเสมอ ซึ่งแตกต่างจากอุณหภูมิหลอดไฟแห้งที่ต้องเผชิญ อย่างไรก็ตามการทดลองเพิ่มเติมจะต้องสร้างความถูกต้องของการอนุมานนี้ เรื่องที่ 4 เรื่องหัวข้อแรงดันมากเกินไปหรือไม่ ในการขับเคลื่อนและควบคุมความกดดันที่เกี่ยวข้องกับสถานะของยานพาหนะที่เชื่อมต่อและเป็นอิสระในเมือง ที่มา รถยนต์ที่เชื่อมต่อและขับเคลื่อนอัตโนมัติ CF1 ถูกคาดการณ์โดยหลายนักวิเคราะห์ว่าจะพลิกโฉมระบบขนส่งในทศวรรษ แต่แตกต่างกันที่อาจมีแนวทางมากมาย การพัฒนา Papa and Ferreira 2018 Laubach 2010 มักจะบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงที่แทรกแซงในระดับต่างๆ เช่น วัฒนธรรม โครงสร้าง และระดับการปฏิบัติที่มีกรอบเวลาและมาตราส่วนต่างกัน มีงานวิจัยมากมายเกี่ยวกับการใช้ CAV และผลกระทบ เช่น นโยบาย การวางผังเมือง สาธารณสุข ความปลอดภัย ความกังวลด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อม เวลาคิส และคณะ 2020 มันสามารถส่งผลในทางบวกหรือทางลบได้ การแนะนำ CAV ในเมืองต่างๆ มีความสนใจและพิจารณาของผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย ในที่นี้กำหนดเป็นแรงกดดัน อเดลวิโอ และคณะ 2018 การศึกษานี้มุ่งเน้นไปที่เมืองโกเทนเบิร์ก ประเทศสวีเดน เนื่องจากเมืองนี้มีอุตสาหกรรมยานยนต์ที่แข็งแรง ซึ่งช่วยให้เมืองนี้เป็นศูนย์กลางสำหรับการวิจัย CAV ผลลัพธ์บางอย่างอาจเอนเอียงไปตามสภาพสังคมการใช้รถยนต์ของโกเทนเบิร์ก แต่ผลลัพธ์เหล่านี้อาจมีความเกี่ยวข้องในเมืองที่เน้นเรื่องรถยนต์ เช่น สตุตการ์ทหรือเกน วัตถุประสงค์ การศึกษานี้เน้นที่การวิจัยที่ตรวจสอบ CAV ในเมือง ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียต่างๆ ที่มีอิทธิพล หรือผู้ได้รับอิทธิพล และบทบาทของ CAV ในสภาพสังคมการเปลี่ยนแปลงไป ขอบเขต CAV นั้นแตกต่างกันไปตามขนาด ทรัพยากรทางการเงิน และความเอนเอียงทางการเมือง ฟรีมาร์กและคณะ 2019 บางแง่มุมที่เกี่ยวข้องกับนโยบายของ CAV ได้รับผลกระทบจากรัฐบาลระดับชาติที่ทำงานร่วมกับรัฐบาลระดับภูมิภาค เพื่อสร้างนโยบายการขนส่งใหม่ ฟรีมาร์กและคณะ 2019 เกนวา 2019 ในระดับท้องถิ่น การขาดการเตรียมการล่วงหน้าของรัฐบาลสำหรับ CAV เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในวิจัย แต่การขาดความพร้อมดูเหมือนจะเกิดจากมุมมองที่แตกต่างกัน และสาเหตุในบางกรณีเจ้าหน้าที่เทศบาลได้ระบุว่าพวกเขาไม่คิดว่าเมืองของพวกเขาจะพร้อมสำหรับ CAV ในแง่ของนโยบาย ฟรีมาร์กและคณะ 2019 ข้อสรุป ในการศึกษานี้เรามุ่งที่จะแก้ไขช่องว่างความรู้ โดยการระบุและการทำแผนที่ความแข็งแรงของไดรเวอร์ และแรงกดดันที่เกี่ยวข้องกัน กับการใช้งานของ CAV ในเมือง โดยการระบุผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่เกี่ยวข้อง เพื่อการทำงานและแสดงให้เห็นว่ามีโอกาสสำหรับการวิจัยในอนาคต รายชื่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหมดที่ระบุในการสัมภาษณ์ได้กล่าวถึงในส่วนงานเชิงประจักษ์ ภายในรายงานนี้มีผู้มีส่วนได้ส่วนเสียบางประเภทที่ได้พูดคุยกันในงานวิชาการที่ผ่านมา เช่น คนด้อยโอกาสที่ไม่สามารถขับรถได้ เฟเรช และคณะ 2016 เทมเพิลตัน 2020 เรื่องที่ 5 พฤติกรรมวัฏจักรของข้อต่อคานและคอลัมน์คอนกรีตเสริมเหล็กที่ได้รับความเสียหายจากปฏิกิริยาอัลคาไลน์ซิลิกาที่เสริมความแข็งแกร่งด้วยคอมโพสิต FRP ที่มาและความสำคัญ โครงสร้างคอนกรีตเก่าอาจเสื่อมสภาพเนื่องจากการเกิดปฏิกิริยาทางกายภาพและทางเคมี ตัวอย่างของการเกิดปฏิกิริยาทางเคมี คือปฏิกิริยาอัลคาไลน์ซิลิกา ปฏิกิริยาประเภทนี้เกิดขึ้นในซีเมนต์ ในหมู่มวลรวมปฏิกิริยาซีเมนต์อัลคาไลน์สูงที่มีความชื้นสูง ปฏิกิริยานี้ทำให้เกิดอัลคาไลน์ซิลิเกตที่ซับซ้อน ซึ่งเพิ่มขนาดขึ้นเนื่องจากถูกดูดซับจากสภาพแวดล้อมโดยรอบ ส่งผลให้ขนาดของคอนกรีตใหญ่ขึ้น ซึ่งนำไปสู่การเกิดแรงดันหลายทิศทาง ก่อให้เกิดรอยแตกขึ้น ทำให้เกิดแรงกดบนคอนกรีตรอบๆ เหล็กเสริมแรงและทำให้เกิดความเค้นดึงมากขึ้นในการเสริมเหล็ก ดังนั้นความสามารถในการรับน้ำหนักของชิ้นส่วนดัดงอที่อยู่ภายใต้ ASR จึงลดลง และความทนทานในระยะยาวของพวกมันจึงถูก ผลกระทบนี้จะชัดเจนขึ้นในโครงสร้างที่อยู่ภายใต้สภาพแวดล้อมที่รุนแรง รอยแตกที่เกิดจาก ASR อาจทำให้คลอไรด์และน้ำที่ปนเปื้อนซัลเฟตสามารถบุกรุกเข้าไปในคอนกรีตได้อย่างง่ายดาย ดังนั้นจึงจำเป็นต้องรักษาโครงสร้างดังกล่าว เพื่อเพิ่มความสามารถในการรับน้ำหนักและปรับปรุงความหนาแน่น เนื่องจากจะต้องได้รับการยืนยันว่าการแตกร้าวที่เกิดจาก ASR อาจลดประโยชน์ที่ได้รับจากการวิธีการซ่อมแซมที่แนะนำ แม้ว่าจะไม่มีการเสื่อมสภาพในรูปแบบอื่นๆ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องปรับปรุงบำรุงโครงสร้าง RC เช่น คาน เสา แผ่นคอนกรีต และข้อต่อ BC ยิ่งกว่านั้นหน่วยงานเทศบาลและรัฐหลายแห่งจำเป็นต้องซ่อมแซมโครงสร้างคอนกรีตที่มีอยู่แล้ว เพื่อให้เป็นไปตามข้อกำหนดเกี่ยวกับความเหนียวและความสามารถในการใช้งานและความแข็งแรง ซึ่งความสามารถในการรับน้ำหนักสูงสุด โดยตระหนักถึงความสำคัญสูงสุดของการซ่อมแซมโครงสร้าง RC นักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยได้ทำการศึกษาเชิงค้นหาหลายครั้ง เพื่อค้นหาวิธีการติดตั้งเพิ่มเติมที่เชื่อถือได้ คุ้มค่าและมีประสิทธิภาพ วัตถุประสงค์ ศึกษาพฤติกรรมวัฏจักร NLFEA ข้อต่อลำแสงคอลัมน์ ASR ความเสียหาย เสริมสร้างความแข็งแรงคอมโพสิตไฟเบอร์กลาส ขอบเขตการศึกษา โมเดลร่วม RC-BC ถูกสร้างขึ้นโดยเชนนิงและอัลแฮสซัน ข้อต่อของ BC และบริเวณวิกฤตของเสาเป็นจุดเชื่อมต่อที่อ่อนแอที่สุดของอาคารและมีรายละเอียดโดยที่ไม่ต้องใช้โคลนกั้นภายในเขตร่วม เรขาคณิตที่นำมาใช้ของชิ้นงานทดสอบ ที่ตรวจสอบและแสดงถึงจุดเปลี่ยนเว้าของลำแสงและจุดเปลี่ยนจากคอลัมน์ถึงคอลัมน์ที่มีอยู่ในช่วงกลางของคานและเสา เมื่อพิจารณาการโหลดด้านข้างของแผ่นดินไหว ส่วนรองรับถูกบานพับที่ปลายด้านล่างและเก็บไว้ที่ปลายบนสุดของคอลัมน์ให้ว่างเพื่อให้เกิดการเคลื่อนตัวแบบสัมพัทธ์ ในขณะที่ส่วนรองรับของปลายลำแสงทั้งสองถูกสร้างขึ้นเป็นลูกกลิ้งธรรมดากำลังรับแรงอัดของคอนกรีตอยู่ที่ 21 MPa ในขณะที่กำลังรับแรงดึงของแท่งเหล็กข้ออ้อยอยู่ที่ 310 MPa ตัวกระตุ้นไฮดรอลิก 2 ตัวที่มีกำลังรับแรงดึง 90 kN และแรงอัด 160 kN ถูกนำมาใช้เพื่อใช้โหลดคอลัมน์ที่เพียงพอสำหรับโหลดแบบเป็นวงกลม ซึ่งจำลองการโหลดของแผ่นดินไหวที่ใช้ในระหว่างการทดลองข้อต่อ BC ผลการวิจัยและสรุป ในบทความนี้ใช้วิธี NLFEA เพื่อตรวจสอบพฤติกรรมของคานคอนกรีตเสริมเหล็กที่เสริมความแข็งแกร่งด้วย FRP เมื่อพวกมันได้รับความเสียหายจากขั้นตอนที่กำหนดไว้ล่วงหน้าของปฏิกิริยา ASR แบบวนซ้ำ ผลลัพธ์ที่ได้รับจากการตรวจสอบความถูกต้องโดยใช้ผลทดลองของชเนกและอัลฮัสซัน และคาเลตและคณะ ได้ทำการศึกษาพารามิเตอร์โดยใช้ NLFEA เพื่อศึกษาอิทธิพลของระดับโหลดตามแนวแกนของคอลัมน์และขั้นตอนความเสียหายของ ASR ที่มีต่อพฤติกรรมของแบบจำลองข้อต่อที่เสริมความแข็งแกร่งสำหรับการทดลองระดับโหลดตามแนวแกนถูกกำหนดเป็น 0% 25% 50% และ 75% และขั้นตอนความเสียหาย ASR คือระยะ 0 ระยะที่ 1 45 วัน ระยะที่ 2 80 วัน และระยะที่ 3 130 วัน เรื่องที่ 6 อายุการใช้งานโดยประมาณของคอนกรีตมวลรวมเสริมเหล็ก เสริมแรงแบบธรรมดา และคอนกรีตประสิทธิภาพสูง ที่มาและความสำคัญ การใช้มวลรวมรีไซเคิลเป็นองค์ประกอบในการผลิตคอนกรีตเสริมเหล็กกำลังกลายเป็นความจริง ความทนทานขององค์ประกอบดังกล่าวได้แก่คอนกรีตมวลรวมเสริมเหล็กธรรมชาติ คือวัตถุในการศึกษานี้จะศึกษาอายุการใช้งานของคอนกรีตมวลรวมเสริมเหล็กรีไซเคิล ถูกประมาณการโดยแบบจำลองที่มีอยู่ในอดีต ถ้าหมดอายุการใช้งานแล้วจะมีการแตกร้าวที่เกิดจากการกัดกร่อนของคอนกรีต ดังนั้นจึงพิจารณาแบบจำลองสำหรับช่วงเริ่มต้นและระยะคงตัวของคอนกรีต การศึกษาครอบคลุม 2 สถานการณ์ คอนกรีตธรรมดาและคอนกรีตประสิทธิภาพสูง การเปรียบเทียบของส่วนผสมที่เท่ากันโดยใช้สารมวลรวมจากธรรมชาติในการทำ นอกจากยืนยันความทนทานที่สูงขึ้นของคอนกรีตประสิทธิภาพสูง และผลกระทบของความลึกของฝาครอบที่เพิ่มขึ้น และเส้นผ่าศูนย์กลางของแท่งเสริมบนอายุการใช้งาน พบว่าอายุการใช้งานมีแนวโน้มลดลงตามอัตราส่วนของการทดแทนที่เพิ่มขึ้น ช่วงการสูญเสียตั้งแต่ 9% ถึง 32% สำหรับคอนกรีตเสริมเหล็กภายใต้การกัดกร่อนที่เกิดจากคาร์บอนไดออกไซด์ และระหว่าง 5% ถึง 19% สำหรับคอนกรีตเสริมเหล็กภายใต้การกัดกร่อนที่เกิดจากคลอไรด์ ข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลที่มีคุณค่าสำหรับการวิเคราะห์ที่มีเป้าหมายและการวิจัย วัตถุประสงค์เพื่อปรับปรุงความรู้เกี่ยวกับความแตกต่างตลอดอายุการใช้งานระหว่างโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กกับ NAC และด้วย RAC เพื่อพิจารณาถึงการแตกร้าวที่เกิดจากการกัดกร่อนเมื่อสิ้นอายุของการใช้งาน อายุการใช้งานของการเสริม NAC และ RAC ขอบเขตการศึกษา มีการศึกษาการประเมินวงจรชีวิตเปรียบเทียบ LAC ของ RAC กับ NAC น้อยมากเมื่อพิจารณาถึงความแตกต่างที่อาจเกิดขึ้นในอายุการใช้งาน และไม่มีใครพิจารณาส่วนผสม RAC เสริมที่ต่างกัน การเปรียบเทียบที่มีความหมายต้องรวมอายุขัยโดยประมาณสำหรับโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กที่มี NAC และส่วนผสมที่เทียบเท่าที่มีมวลรวมรีไซเคิล สาเหตุของช่องว่างที่ระบุถึงความขาดแคลนของการวิจัยเกี่ยวกับความต้านทานการกัดกร่อนของคอนกรีต RAC ซึ่งได้รับการยอมรับโดยฉางและคณะ และซาฟูดินและคณะ การวิจัยนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อปรับปรุงความรู้เกี่ยวกับความแตกต่างตลอดอายุการใช้งานระหว่างโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กกับ NAC ด้วย RAC ขอบเขตการศึกษา วิจัยนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อปรับปรุงความรู้เกี่ยวกับความแตกต่างตลอดอายุการใช้งานระหว่างโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กกับ NAC และด้วย RAC เมื่อพิจารณาถึงการแตกร้าวที่เกิดจากการกัดกร่อนเมื่อสิ้นอายุการใช้งาน อายุการใช้งานโดยการเสริม NAC และ RAC จะเท่ากับประมาณการโดยใช้ตัวแบบการวิเคราะห์สำหรับช่วงเริ่มต้นและการเผยแผ่ เมื่อไม่มีข้อมูลจากการทดสอบ พารามิเตอร์ของแบบจำลองจะถูกประเมินโดยใช้แนวทางที่แนะนำในเอกสาร ผลการการวิจัย ผลลัพธ์ยืนยันว่าอายุการใช้งานเพิ่มขึ้นมากตามความลึกของพื้นผิวคอนกรีตที่มีประสิทธิภาพสูงนำไปสู่อายุการใช้งานยาวนานกว่าคอนกรีตธรรมดา และการเพิ่มขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของแท่นเสริมแรง จะลดอายุการใช้งานไม่มีความแตกต่างที่สังเกตได้จากผลกระทบสัมพัทธ์ของการรวม RAC ในคอนกรีตสมรรถนะสูงเมื่อเปรียบเทียบกับคอนกรีตธรรมดา เรื่องที่ 7 เทคโนโลยีการขุดอุโมงค์และอากาศใต้ดิน ผสมผสานการวิจัยเทคโนโลยีเทรสเลต ที่มาและความสำคัญ กว่า 80% ของอุโมงค์ในพื้นที่เย็นได้รับผลกระทบจากการผุพังเนื่องจากน้ำแข็งเป็นระยะๆ ดังนั้นจึงไม่สามารถรับประกันความปลอดภัยในการทำงานได้ และเพื่อลดความเสียหายของอุโมงค์ ชั้นฉนวนกันความร้อนจึงถูกใช้เพื่อป้องกันความร้อนจากภายนอกไม่ให้ทะลุผ่านชั้นหิน รอบๆอุโมงค์พื้นที่เย็นได้รับ TIL มักจะวางระหว่างแผ่นชั้นบุรองทั้งสองแผ่นของ CRTS ที่มีความหนาสม่ำเสมอตลอดอุโมงค์ขึ้นอยู่กับการคำนวณการนำความร้อน หรือวิธีเปรียบเทียบทางวิศวกรรม ซึ่งไม่เพียงไม่ประหยัดแต่ยังไม่ปลอดภัยด้วย ดังนั้นความเสียหายจากการผุพังเนื่องจากน้ำแข็งยังคงเกิดขึ้นที่ปากทางเข้า CRT เพื่อแก้ปัญหาทางวิศวกรรมนี้ เราใช้อุโมงค์เฟิ่งหวงซานในภูมิภาคที่มีชั้นดินเยือกแข็งคงตัวให้เป็นตัวอย่างและข้อเสนอคู่กันกับแบบจำลองการถ่ายเทมวลความร้อนตามหลักการอนุรักษ์พลังงานโมเมนตัม แบบจำลองเชิงตัวเลขถูกระบุเป็นแบบจำลองที่แม่นยำ โดยการเปรียบเทียบการคำนวณและติดตามอุณหภูมิ วัตถุประสงค์เพื่อศึกษาพฤติกรรมและแก้ไขปัญหาความเสียหายจากการผุพังเนื่องจากน้ำแข็งตัวอย่างของอุณหภูมิในพื้นที่เย็น CRT ขอบเขตการศึกษา การบรรเทาความเสียหายเนื่องจากน้ำแข็งตัวต่ออุโมงค์ในพื้นที่เย็น ชั้นฉนวนกันความร้อนจึงถูกใช้ในการป้องกันการเปลี่ยนแปลงของความร้อนระหว่างรอบๆหินและอากาศ ความหนาของชั้นฉนวนกันความร้อนจึงถูกกำหนดด้วย 2 วิธีดังนี้ 1. วิธีเปรียบเทียบทางวิศวกรรม 2. การคำนวณการถ่ายเทความร้อน ผลวิจัยและสรุปเพื่อลดความเสียหายอย่างหนักและรุนแรงของ CRTS มีชั้น TIL ที่สม่ำเสมอทั่วทั้งอุณหภูมิ เพื่อป้องกันความร้อนจากการเจาะหินโดยรอบ โดยอาศัยการนำความร้อนเพียงอย่างเดียวหรือวิธีเปรียบเทียบทางวิศวกรรม ซึ่งเปลี่ยนเฟสน้ำและน้ำแข็ง และการถ่ายเทมวลความร้อนได้ถูกละเลยไป ดังนั้นความเสียหายจากการแช่แข็งและการละลายยังคงเกิดขึ้นใน CRT หลังการใช้งานมาหลายปีเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพเชิงความร้อนของอุโมงค์เฟิ่งหวงซาน เราสร้างคู่กับแบบจำลองการถ่ายเทมวลความร้อนควบคู่เพื่อเปิดเผยการแลกเปลี่ยนความร้อนอย่างทั่วถึงของกระบวนการในอุโมงค์ จึงได้เสนอการเปลี่ยนแปลงที่เหมาะสมที่สุดของความหนาของแผ่นเอเจลทั่วทั้งอุโมงค์ ขึ้นอยู่กับการจำลองและการวิเคราะห์ข้างต้นจึงสามารถสรุปได้ เรื่องที่ 8 การรับรู้ของวิศวกรรมโยธาและการก่อสร้าง มุ่งสู่ชุมชนและความยืดหยุ่นของโครงสร้างพื้นฐาน ที่มา ในปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก ความรุนแรงความถี่ของภัยธรรมชาติและเหตุการณ์รุนแรง เช่นภัยแล้งและอุทกภัย ได้บันทึกไว้ในหลายภูมิภาคทั่วโลก ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและการใช้ที่ดิน ความรุนแรงความถี่และผลกระทบของภัยพิบัติเหล่านี้ สร้างสถิติใหม่ทุกปี เพิ่มการเปิดรับและรูปแบบภัยธรรมชาติ และเหตุการณ์รุนแรงที่ทวีความรุนแรงขึ้น และนำไปสู่ภัยพิบัติระดับที่รุนแรงที่เพิ่มขึ้นในสหรัฐอเมริกา เหตุการณ์ภัยพิบัติจากสภาพอากาศส่งผลกระทบต่อสหรัฐอเมริกาในช่วง 40 ปีที่ผ่านมา มีมูลค่า 10 พันล้านดอลลาร์ แบบจำลองสภาพภูมิอากาศส่วนใหญ่คาดการณ์เพิ่มขึ้น ทั้งในความถี่และความรุนแรงของเหตุการณ์รุนแรงภายใต้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ ข้อสังเกตที่บันทึกไว้และคาดการณ์ในอนาคต เรียกร้องให้มีการปรับปรุงจิตสำนึกของประชาชน ผู้มีอำนาจตัดสินใจและนโยบายผู้ผลิต นักศึกษา ผู้เชี่ยวชาญ และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอื่นๆ เกี่ยวกับความยืดหยุ่นของชุมชน ชุมชนที่มีความยืดหยุ่นจะประสบกับอัตราการเสียชีวิตและความสูญเสียทางเศรษฐกิจอย่างมาก หลังเกิดภัยธรรมชาติและเหตุการณ์รุนแรง เช่น พายุเฮอริเคนหรือน้ำท่วม ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวกลายเป็นหายนะ สิ่งนี้สามารถทำได้โดยการเตรียมความพร้อมและการวางแผนที่เพิ่มขึ้น พร้อมกับการตอบสนองเชิงรุกและการฟื้นตัวจากอาการไม่พึงประสงค์ วัตถุประสงค์ เพื่อประเมินการรับรู้ของนักศึกษาวิศวกรรมโยธาและการก่อสร้าง มุ่งสู่ความยืดหยุ่นของชุมชน โดยมีวิสัยทัศน์ในการหาวิธีเตรียมความพร้อมให้ดีขึ้น เพื่อรับมือกับภัยธรรมชาติและเหตุการณ์รุนแรง ขอบเขตการศึกษา ตัวอย่างนักเรียนวิศวกรรมโยธา 382 คนที่เข้าร่วมการสำรวจ ซึ่งมากกว่าจำนวนขั้นต่ำที่กำหนด เช่น 97 วิชา นักเรียนที่เข้าร่วมสถาบันต่างๆ สถาบันเหล่านี้มักเปิดสอนทั้งระดับปริญญาตรีและบัณฑิตโปรแกรม สรุปผล การรับรู้ของผู้เชี่ยวชาญผู้มีอำนาจตัดสินใจ ผู้จัดการและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย มีผลกระทบอย่างมากต่อผลการปฏิบัติงานของพวกเขา การรวบรวมข้อมูล การวิเคราะห์ การออกแบบ การดำเนินการ และการเฝ้าติดตามได้รับผลกระทบจากการรับรู้ของบุคคล ดังนั้นความสำคัญของการรับรู้จึงแสดงให้เห็น นักศึกษาวิศวกรรมโยธาจำเป็นต้องมีเครื่องมือและความรู้ที่เหมาะสมของชุมชนและโครงสร้างพื้นฐานที่มีความยืดหยุ่นต่อภัยธรรมชาติและเหตุการณ์รุนแรงภายใต้สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง ทบทวนผลลัพธ์ของการสำรวจที่ดำเนินการเพื่อให้ได้รับรู้ของนักเรียนวิศวกรรมโยธา เผยให้เห็นการประเด็นสำคัญที่จะกล่าวถึงในส่วนต่อไป เรื่องที่ 9 รายงานการจัดซื้อและการจัดการอุปทาน ที่มา เนื่องจากความเสี่ยงด้านนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องส่วนใหญ่นั้นยากต่อการประเมินและการจัดการ เนื่องจากความไม่แน่นอนโดยธรรมชาติ กรณีศึกษาในเชิงลึกถูกนำมาใช้เพื่อตรวจสอบการพัฒนาและประยุกต์ใช้แนวทางทางเลือกที่นำโดยลูกค้าสู่ทั่วไปเพื่อให้เกิดนวัตกรรมใหม่ในโครงการวิศวกรรมโยธา การศึกษานี้แสดงให้เห็นว่าการแข่งขันระดับรัฐบาลโดยการมีส่วนร่วมเชิงรุกของลูกค้าทั่วไปในการริเริ่มการพัฒนาและการดำเนินการโครงการ และความเต็มใจที่จะรับความเสี่ยงด้านนวัตกรรม การประยุกต์ใช้กลยุทธ์การจัดการความเสี่ยงด้านนวัตกรรม และการมีทางเลือกสำรอง การกำหนดเงื่อนไของค์กร และความสัมพันธ์ที่เอื้ออำนวย เป็นปัจจัยสำคัญสำหรับการพัฒนาที่ประสบความสำเร็จ และการดำเนินการตามนวัตกรรมสุดล้ำที่ตั้งใจไว้ นอกจากนี้ยังมีข้อเสนอ 7 ประการที่ร่วมกันจัดหาเครื่องมือที่ลูกค้าทั่วไปสามารถส่งเสริมการพัฒนา และนำนวัตกรรมที่ก้าวหน้าไปใช้ในโครงการวิศวกรรมโยธาอย่างแข็งขัน วัตถุประสงค์ เพื่อศึกษาและวิจัยอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับการออกแบบเสนอราคาบิลที่มักใช้คือการใช้สัญญาบูรณาการเป็นวิธีการส่งมอบโครงการ ซึ่งการใช้เกณฑ์ราคาและการประเมินคุณภาพร่วมกันเพื่อประเมินคำเสนอซื้อและเป็นแนวทางในการเสนอมูลค่าเพิ่มเติม ขอบเขตการศึกษา เพื่อศึกษาผลงานความหมายข้อจำกัด และข้อเสนอแนะสำหรับการวิจัยในอนาคตที่มีการใช้วิธีการจัดซื้อจัดจ้างทางเลือกในโครงการเดียว ไม่เพียงพอแค่การประเมินการใช้งานในโครงการสะพานที่เป็นนวัตกรรมอื่นๆ แต่ยังนำไปใช้ในประเภทอื่น ๆ ได้อีกด้วย โครงการวิศวกรรมโยธา เช่น สะพานลอย การก่อสร้างประตูน้ำ หรือโครงการถนนสายใหม่ ผลการวิจัยและสรุปผล ในบทความนี้ได้มีการศึกษาพัฒนาและประยุกต์ใช้วิธีการที่นำโดยลูกค้าสู่สาธารณะ ซึ่งทำให้เกิดการพัฒนาและการนำนวัตกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไปปฏิบัติจริงในโครงการวิศวกรรมโยธา กล่าวถึงกลยุทธ์การจัดซื้อจัดจ้างและทำสัญญาตามทั้งการออกแบบและการเสนอราคา และการส่งมอบแบบทำสัญญาแบบบูรณาการมีข้อจำกัดในการกระตุ้นการพัฒนาและการนำนวัตกรรมไปใช้ในโครงการวิศวกรรมโยธา เรื่องที่ 10 การพัฒนามัลติฟังก์ชันวัสดุวิศวกรรมโยธาอัจฉริยะเพื่อต่อสู้กับไวรัส ที่มาและความสำคัญ สถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ที่กำลังดำเนินอยู่ ทำให้เกิดการพัฒนาวิศวกรรมโยธาแบบมัลติฟังก์ชันอัจฉริยะวัสดุในการต่อสู้กับไวรัสที่เป็นวิธีที่มีแนวโน้มว่าจะบรรลุเป้าหมายนี้ ในเรื่องนี้มุมมองมีการแนะนำเบื้องต้นเกี่ยวกับไวรัสและโครงสร้างของไวรัส จากนั้นหลักการออกแบบในปัจจุบันของวัสดุและโครงสร้างต้านทานไวรัสคือการตรวจสอบต่อความเป็นไปได้ในการพัฒนายาต้านไวรัสแบบ Effective Persuasive วัสดุวิศวกรรมโยธา รวมถึงซีเมนต์คอมโพสิต เซรามิกโพลิเมอร์ และสารเคลือบ วัตถุประสงค์ เพื่อเสนอกลยุทธ์ในการพัฒนายาต้านไวรัสแบบมัลติฟังก์ชันอัจฉริยะ ป้องกันการแพร่กระจายของไวรัส และช่วยปรับปรุงสุขภาพชีวิตของมนุษย์ ขอบเขตการศึกษา กลุ่มอาการโคโรนาไวรัส โรคระบบทางเดินหายใจ โรคทางเดินหายใจเฉียบพลันรุนแรง ตั้งแต่ปลายปี 2019 ตาม Worldometer สถิติ ณ วันที่ 5 ธันวาคม 2564 มีผู้ป่วยยืนยัน 265,700,030 ราย และเสียชีวิตจาก 5,264,057 ราย สรุปผล จากการพัฒนายาต้านไวรัสแบบมัลติฟังก์ชันอัจฉริยะ มีข้อกังวลอยู่เกี่ยวกับความปลอดภัยในการดำเนินงานของการใช้วัสดุนาโนในทางแพ่งวัสดุวิศวกรรม ผลกระทบที่อาจเกิดอันตรายต่อสุขภาพของมนุษย์ในระหว่างการปล่อยตัวเป็นครั้งคราวและเหตุฉุกเฉิน ควรประเมินสถานการณ์เพื่อลดความเสี่ยงต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ ความสามารถในการต้านไวรัสของพลเรือน วัสดุทางวิศวกรรมมีการเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกัน การกระจายตัวของวัสดุนาโนวัสดุวิศวกรรมโยธา วิธีการสำหรับบรรลุการกระจายตัวของวัสดุนาโนอย่างเต็มที่ เพิ่มประสิทธิภาพปริมาณของวัสดุนาโนและใช้ประโยชน์จากประสิทธิภาพนั้น ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ